ผมพร้อมแล้วอ๋อม อรรคพันธ์เคลื่อนไหวหลังรักษาอาการป่วย ร่วมช่วยคนไข้มะเร็ง ช่วยรักษาคนไข้มะเร็งที่ได้รับผลกระทบ ผมพร้อมแล้วอ๋อม อรรคพันธ์เคลื่อนไหวหลังรักษาอาการป่วย ร่วมช่วยคนไข้มะเร็ง ท่ามกลางกำลังใจช่วงเวลาที่ห่างหายไปรักษาอาการป่วยมะเร็ง พระเอกหนุ่มอ๋อม อรรคพันธ์ซึ่งห่างหายไปจากโซเชียลมาพักใหญ่เช่นกันรักษาอาการป่วยและต้องทำคีโมด้วยล่าสุด เมื่อวันที่ 16 เดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 2566 อ๋อม โพสต์ภาพชวนร่วมแคมเปญ DR on Medical Hair Center ขอเชิญชวนเข้าร่วมแคมเปญเบอร์ผมพร้อมแล้ว เป็นแคมเปญที่จะปลุกความมั่นใจ ด้วยการที่มีผมแข็งแรงสุขภาพดี รายได้ส่วนหนึ่งของแคมเปญจะสมทบทุนเข้ามูลนิธิรักผม เพื่อช่วยรักษาคนไข้มะเร็ง ที่ได้รับผลกระทบจากการฉายแสงแล้วผมร่วงโดยมีเพื่อนๆคนสนิทและคนในวงการบันเทิง เข้ามาคอมเมนต์สนับสนุน บ้าน กีตาร์สิริพิษพี่สาวคนสนิทในวงการ ก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่า ฉันก็พร้อมแล้ว อาทิตย์หน้าวันไหนดีคะ รอบนี้อยากกินอะไรเยอะๆ555แอปโอนแม็กแคตแตนเป็นต้น